สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามา ซ่อมชุด ไอ้เฟืองท้ายหลังนะครับเนี่ย สัมผัสได้เลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันห่างเยอะนะครับ ถ้าปกติแล้วถ้ารถ ไอ้เฟืองท้ายไม่เสียเนี่ยมันจะไม่ห่างขนาดนี้นะมันจะนิดเดียวถึงเลยนะครับ อันนี้มัน นี่นะครับ มันจะเป็นอาการแบบนี้นะใครเป็นแบบนี้เยอะๆเนี่ย แล้วก็มันดังเวลาเราวิ่งขับไปเนี่ยมันดังคลักคลักคลัก คลัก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 ช่วงข้างหลังนะ ตัวนี้เลยนะ ชุดเฟืองท้ายนี่นะ เนี่ยหมุนให้ดู เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสยกเฟืองท้ายใหม่หมดทุกตัวน่ะ มีสูงนะครับ แต่ว่าเราต้องแกะดูก่อนนะว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ว่าตัวไหนมันเสียมากเสียน้อยนะครับ หรือว่าเรามีงบเท่าไหร่นะครับ เราก็เปลี่ยนตามงบนะครับ เนี่ยมันจะดังมากเลยนะเนี่ยมันห่าง เนี่ยโยกดูแค่นี้รู้เลยนะครับ ห่างเยอะมากนะครับ เนี่ยถ้าเป็นงี้ก็ ต้องดูลูกปืนด้วย ถ้าลูกปืนลูกไหนมัน คอนมันหลวมมันสั่นก็ต้องถอดออกนะครับ เดี๋ยวผมพาซ่อมนะครับ คลิปนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวชมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปถอดฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้เราก็ออกหมดแล้ว นะแล้วถอดออกมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้คือถอดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนมันหลวมแน่ โอเค ลูกปืนแน่นอยู่นะ ลูกปืนแน่นอยู่ เดี๋ยวมาดูลูกปืนตัวไหน ไล่ดูลูกปืนทีละตัวนะ โอเคครับ ลูกปืน ไม่มีปัญหานะครับ ลูกปืนโอเคดีนะครับ โอเค ลูกปืนเราไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวมาดูเฟืองสองอันเนี่ยนะ นี่ไว้ก่อน เช็คลูกปืนก่อนเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนซีลให้พี่เขาด้วยซีลมันรั่วนะครับ ผมเห็นซีลรั่ว อันนี้แข็งหมดแล้วเนี่ย แข็งมากเลย เปลี่ยนซีลด้วย โอเคนะครับ ไอ้ลูกปืน ดีอยู่นะ ไม่ต้องเปลี่ยน น่าจะเป็นที่เฟืองอย่างเดียว เนี่ยสังเกตได้มันเป็นลายๆ เดี๋ยววางให้ดูกัน เฟืองของอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นเฟืองแต่งนะครับผมนะ นี่รอยมันตีเป็นรอยเป็นคลื่นเต็มเลยนะ นะครับ คือเจอตัวเฟืองท้ายเนี่ยตัวเนี้ยหลวมตัวหนึ่งนะ ลูกปืนน่าจะหลวมนะแกนน่าจะใช้ได้อยู่นะ มันไม่วิวนะครับ มีตัวนี้สึกนะครับ ตัวนี้มันเป็น ของแต่งนะครับของแต่ง ตัวเนี้ย นี่เป็นของแต่งแล้วก็ร่องเนี่ยมันจะมาสึกกับตัวนี้นะ ชามคู่เลยนะชามสะพานน่ะ ไม่ใช่ชามสะพานเฟืองสะพานเนี่ย เป็นเฟืองคู่เลยนะ เสีย แล้วก็ลูกปืน เดี๋ยว จะต้องรื้อออกนะครับเอาง่ายๆสุดๆคือต้องเอาออก ชัวร์เอาชัวร์นะครับผมแกะทีเดียวพอนะครับ เดี๋ยวแกะลูกปืนทุกตัวเลยนะ เหลือแต่ลูกใหญ่ไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลตัวนี้ออกนะครับ ก็น่าจะหายแล้วนะเพราะลูกใหญ่มันไม่แตกอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวทำการรื้อก่อนนะ วิธีถอดผมก็ใช้วิธีนี้นะครับใช้ตัวดูด แบบเนี้ย ตัวแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องมาปรับหัวพวกนี้หน่อยนะเพราะมัน ที่เราซื้อมานั่น หัวมันแหลม สมมติว่าเราซื้อมาใหม่ๆในหัวมันแหลมนะครับ มาเจียหัวออกหน่อยเพราะหัวมันไปแทงฝาผนังแตกนะครับ แบบนี้นะครับ มีเบอร์ใหญ่กับเบอร์เล็กนะครับแต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันพอใช้งานได้อยู่นะ ผมใช้ชามเม็ดนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวค้ำนะครับถ้าเอาตัวนี้ไปค้ำมันค้ำไม่ได้มันเท่าลูกปืนพอดีเลย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ก็ ถอด ออกมาแล้วนี่ไง นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ผมจะใช้น็อตหนุนเอานะเพราะมัน ไอ้นั่นมันมาไม่ถึงนะครับ โอเคถอดออกแล้วหนึ่งตัว ถอดออกหมดแล้วนะทีนี้ ด้านนี้นะครับ อันนี้1 2 3ออกหมดแล้วคือเปลี่ยนลูกปืนหมดทุกตัวเลยนะเพราะมันหลวมหมดเลยนะครับ ไม่อยากจะรู้ว่าผึ้งตัวเล็กๆเนี่ยมันชอบกินน้ำมันเครื่องนะครับไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องนี่ก็ทำมาจากอะไรนะ ไปเนี่ยตัวหนึ่ง บินวนน้ำมันเครื่องเต็มเลยมันอร่อยตรงไหนไม่รู้ ออกมาแล้ว นี่นะครับ การถอดของผมก็แบบนี้นะถอดออกหมดแล้วนะครับ4ตัว อันนี้รอยแรก นะครับเนี่ยจะให้ดูว่ามันเป็นรอยแรกนี่รอยแรกที่ผมยังไม่เอาไอ้แหลมๆออกนะ แหลมๆที่มันมากับเขานะมันมาจิกเป็นรูนะเดี๋ยวมันแตกนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ตัดออกแล้วนะเหลือสั้นๆนะครับตู้ๆนะครับไม่มีแหลมละ ไม่ถึงด้วยนะครับอยู่แบบนี้นะ แบบนี้ เอาชามเม็ดที่ไม่ได้ใช้แล้วนะเอามาลองนะครับเพราะมันค้ำตัวนี้ไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับชุดเฟืองท้าย นะฮะอันนี้ผมก็ทำการ ตอกลูกปืนใหม่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ ก็ตีอัดลูกปืนเข้าไปแบบนี้นะอัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แกนคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับผมเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ลูกปืนนี่2ลูกนี่2ลูกเปลี่ยนใหม่นะครับ1 2 3 3 1 2 3 3ลูกเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแกนคลัตช์ใหม่เปลี่ยนซีลแกนคลัตช์ใหม่นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนไอ้ ลูกปืนฝั่งนี้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่นะครับผม เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็มา เปลี่ยนแกนคลัตช์ใหม่นะครับผม เนี่ยใหม่ๆเลย รถใช้มานานแล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นี่ของเดิม เนี่ย นี่เป็น เฟืองแต่งเนาะมันหลวมนะครับผมมันหลวมแล้วก็ลูกปืนนี่หลวมหมดทุกตัวเลย นะครับดูดออกมาหลวมทุกตัวนะครับ เฟืองท้ายแต่ว่าเนี่ยเฟืองท้ายนี่ซื้อมาใหม่หมดเลยนะเนี่ยเฟืองท้ายนะครับ นี่หลวม อันนี้ก็ มันน่าจะพอใช้ได้อยู่แหละแต่ว่าเราเปลี่ยนออกเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มสึกแล้วนะ นี่แกน ล้อนี่ใช้ของเดิมอยู่นะ เดี๋ยวเราประกอบเลยนะครับ เนี่ยถ่ายให้ดูก่อนประกอบนะครับเนี่ย นี่ก็จะอยู่แบบนี้นะ นี่เป็นเฟืองสะพานนะครับเฟืองสะพาน แกะก่อน เมื่อกี้ นั่งแกะอยู่นะครับไม่ได้ตั้งเอาเสาตั้งกล้องขาตั้งกล้องมานะครับ เนี่ย ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมประกบฝานี่ก็เสร็จแล้วนะ ก็โอเคนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เหลือแต่แกนนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลูกปืนตัวในเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เหลือแต่ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะ ที่ใช้แกนยาวอันเดิมนะครับผม ไม่รู้พึ่งอะไร อ้าว ใส่เข้าไปนะครับนี่ใส่เข้าไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปล็อกฝั่งนู้นก่อนนะครับ ประกบไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไปล็อกน็อตฝั่งนู้นก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็ประกอบใส่เข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เงียบกริบนะครับ ก็มันจะโยกเยกตัวได้นิดเดียวนะครับเนี่ยแค่นี้นะฮะ รู้สึกได้เนี่ยเล็กๆแค่จะ นิดเดียวนะครับ คือลูกปืน ทุกตัวนะครับก็เอาออก หมดเลยนะ ก็คือเอาให้มัน ชัวร์ที่สุดนะครับกับลูกค้านะครับคือเอาให้มันเงียบแล้วก็ ทำฝั่งนู้นด้วยนะครับฝั่งนู้นก็ผมก็ ยางสไลด์นะครับยางสไลด์ซีลสไลด์พวกนี้ผมเอาออกหมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนลูกปืน ชามสไลด์ ตัวล้อสายพานหลังนะครับเปลี่ยนให้เขาหมดเลยนะ เปลี่ยนเป็นของใหม่หมดเลยนะครับผมให้มันเงียบกริบ แล้วผมใส่เป็นของแท้ด้วยนะครับแท้หมดเลยในเนี้ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เราต้องใส่ท่อนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เอาเท่านี้เนาะ คลิปนี้เป็นการซ่อม ชุดเฟืองท้ายหลังนะครับก็จะแกะยากหน่อยนะถ้าหากไม่มีเครื่องมือนะครับก็จะแกะออกยากหน่อย ก็ถ้าทำตามนี้ก็ได้นะครับถ้ามีเครื่องมือนะครับผม อันนี้ดิสเบรกหลังนะถ้าหากใครสนใจก็ทักทายมานะครับผมนะราคาอยู่หน้าเฟซนะครับถ้าหากไม่แน่ใจยังไงก็ โทรมาถามผมอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับนะ แบบนี้เลยนะ โฆษณาไปด้วย อันนี้ ตัวเนี่ยมันเป็นปั๊มเวฟ110i นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ขาสามเหลี่ยมเนี่ยสองข้างนะครับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็มีความหนาอยู่ 15 มิลนะครับ 15 มิลเนี่ย หน้าหลังเลยนะครับผม เพื่อความแข็งแรงนะครับ เห็นนะ ตามแบบนี้เลยนะครับ นะถ้าใครสนใจ พวกดิสเบรกหลังนะ ไม่มีฝืดแน่นอนนะครับ ล้อลื่นๆเงียบๆเลยนะครับ นี่เงียบมากเลย ไม่มีเสียงเมื่อเช้านี่ ผมโยกไปนี่ตึกตักตึกตักตึกตัก แรงมากนะครับ เอาไปขี่ดูก็ใช้ไม่ได้นะ โอเคนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อัน รถคันเดียวอาจจะมีหลายคลิปหน่อยนะ เพราะว่ามันยาวนะครับ ถ้าลงคลิปเดียวก็คงจะดูไม่หมดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม